อย่างนั้นใช่ไหมขอรับ ท่านเรียนถามพระเถระเจ้า อดีตมหาราชแห่งกรุงธนบุรีตอบว่า ถูกแล้วการสู้รบสวัยนั้นต้องการขวัญและกำลังใจ ถ้าชักสูตรเป็นพระสูตรหนึ่งที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ สร้างขวัญและกำลังใจที่ดีที่สุด ก็คือการน้อมนำพระธรรมคำสอนเข้ามาไว้ในใจ พระพุทธศาสนาจึงมีความสำคัญต่อประเทศชาติของเรา เหมือนที่เรากล่าวไว้ว่า คิดถึงพ่อ พ่ออยู่คู่กับเจ้า ชาติของเราคงอยู่คู่พระศาสนา พุทธศาสนาอยู่ยงคู่องค์กษัตรา พระศาสดาฝากไว้ให้คู่กัน แม้บัดนี้เราก็ขอยืนยันว่า สถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์จะต้องยืนยงคงคู่กันตลอดไป ศาสนาก็คือพระพุทธศาสนา เมื่อใดที่พระพุทธศาสนาหมดไปจากประเทศสยาม เมื่อนั้นประเทศชาติก็ดำรงคงอยู่ไม่ได้ เราจึงยังอยู่ แม้หมดความหลงในสงสารแล้ว ก็ยังอยู่เพื่อคอยปกป้องดูแลชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ดังที่เรากล่าวว่า คิดถึงพ่อ พ่ออยู่คู่กับเจ้า เหมือนที่สมเด็จพระพุทธจารย์โตท่านพูดว่า คิดถึงท่าน ท่านก็คิดถึงเรา ใช่ไหมขอรับ สมภารวัดป่ามะม่วงถาม ถูกแล้วครูบาอาจารย์ ที่ท่านหมดความหลงในสงสารแล้ว ท่านสามารถคุ้มครองปกปักรักษาประเทศชาติได้ เรื่องอย่างนี้คนมีปัญญาที่เขาปฏิบัติธรรมจนถึงขั้นจึงจะรู้ได้ ส่วนพวกไร้ปัญญาไม่สามารถเข้าใจเรื่องลึกซึ้งอย่างนี้ โดยเฉพาะพระสงฆ์ที่ไม่มีการอบรมกายไม่ได้อบรมจิต เขาจะไม่เชื่อ
ในอนาคตจะมีคนโกนหัวห่มผ้าเหลืองที่เรียกตัวเองว่าพระ แต่ไม่มีคุณสมบัติของพระแม้แต่ข้อเดียว พวกเขาจะคลั่งไคล้ไหลหลงในวัตถุ ไม่สามารถเข้าถึงความดีงามอันเป็นนามธรรมได้ จะไม่เชื่อเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด คือไม่เชื่อเรื่องชีวิตหลังความตาย เขาจะมีความคิดที่โน้มเอียงไปในทางวัตถุนิยม ไม่เข้าใจเรื่องจิตวิญญาณอย่างแท้จริง แล้วก็ไปเชื่อตามพวกวัตถุนิยมที่ว่าตายแล้วศูนย์ ร้ายยิ่งไปกว่านั้น เขายังอ้างว่านี่คือคำสอนของพระพุทธเจ้า ในอนาคต พระสงฆ์พวกที่ไม่อบรมกายไม่อบรมจิต จะนิยมไปอยู่ต่างประเทศด้วย คิดว่าวัฒนธรรมตะวันตกนั้นเป็นอารยธรรม แต่คนตะวันตกเองกลับหันมายอมรับนับถือพระพุทธศาสนา พระเถระเจ้ากล่าวถึงอนาคตของพระสงฆ์ไทย หลวงพ่อในป่าช่วยเสริมว่า ในอนาคตพระสงฆ์องค์เจ้าจะไม่สนใจที่จะตัดความหลงในสงสาร แต่จะสนใจยศตำแหน่งถึงกับแก่งแย่งใส่ร้ายป้ายสีกัน สังคมสงฆ์จะกลายเป็นลิเกโรงใหญ่ ที่คนดูพากันเอื่อมระอา พระสงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจะถูกใส่ร้ายป้ายสี เธอเองก็จะพลอยติดร่างแหเขาไปด้วย คือจะมีพวกพระที่ไม่ปฏิบัติ เขาอิจฉาริษยาเธอ เขียนวิจารณ์เธอลงในคอมพิวเตอร์ เพื่ออวดว่าเขาเก่งกว่าเธอ แต่เธอเชื่อเราเถอะ คนดีมีปัญญา เขาอ่านแล้วก็จะตัดสินได้ว่า คนเขียนไร้ปัญญา หากพยายามจะโอ้อวดกับชาวโลกว่าฉันเก่ง ฉันฉลาด ถ้าจะเรียกว่าฉลาดก็คงได้เหมือนกัน คือพวกเขาฉลาดในอบาย เมื่อตายลงก็เลยต้องไปเกิดในอบายภูมิ คนเหล่านี้น่าสงสาร พวกเราช่วยเขาไม่ได้ เพราะเขาคิดว่าเขาฉลาดกว่า จึงไม่ยอมรับความช่วยเหลือ แม้ในครั้งพุทธกาลคนประเภทนี้ก็มีอยู่ หลวงพ่อครับ ผมอยากรู้ที่มาของทชัคคสูตรที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ หลวงพ่อจะกรุณาเล่าให้ผมฟังจะได้ไหมครับ พระบัวเหียวพูดขั้น หลังจากที่พระอริยเจ้าทั้งสี่อนุญาต ให้ความเงียบเข้าครอบงำครู่ใหญ่ๆ เพราะต่างองค์ต่างเกิดธรรมสังเวช ถ้าเช่นนั้นกระผมขออนุญาตเล่านะขอรับ ท่านพระครูขออนุญาตหลวงพ่อในป่า และพระเถระเจ้าเมื่อได้รับอนุญาตจึงเล่าว่า สมัยพุทธกาลมีภิกษุพวกหนึ่งไปเจริญสมณธรรม คืออบรมกายอบรมจิตอยู่ในที่ต่างๆ เช่นตามโคนไม้บ้าง ตามเรือนร้างว่างเปล่าบ้าง ตามป่าดงพงไพรห่างไกลจากหมู่บ้านบ้าง เมื่อไปอยู่ไกล พระเนตรพระกรรณก็พากันเลิกละความเพียร ปล่อยใจไปตามอารมณ์ พระพุทธองค์ทรงทราบด้วยพระญาณ ทรงมีพระประสงค์จะเตือนภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น ให้เกิดความอุตสาหะในกิจที่ทำอยู่ คือการเจริญสมณธรรม จึงเสด็จมาและตรัสเล่าเรื่องสงครามระหว่างเทวดากับอสูรว่า ในสมัยที่สงครามระหว่างเทวดากับอสูรกำลังประชิดติดพันกันอยู่ครั้งนั้น พวกเทวดามีความสะดุ้งหวาดกลัวพวกอสูรมาก อยากจะยอมแพ้ ท้าวสักกะเทวะผู้เป็นทั้งจอมทัพและจอมเทพ โปรดให้ประชุมแม่ทัพในกองทั้งหลาย และโปรดให้ทำธงประจำกองทัพขึ้น เพื่อเป็นสัญญาณในการที่จะต่อต้านทัพอสูร ทรงมีเทวองค์การว่า ก่อนชาวเราทั้งหลายในขณะรบกันอยู่ ความกลัว ความสะดุ้ง ความหวาดหวั่น พั่นใจ ผลพองสยองเกล้าว ทำให้ขวัญเสียหมดสิ้น กำลังรบเหล่านี้อาจเกิดขึ้นแก่พวกเราได้ หากคราวได้เกิดมีขึ้น ขอให้ท่านทั้งหลายจงดูธงของเรา
ผู้เป็นจอมเทพ
แล้วความหวาดกลัวนั้นจะหายไป แต่ถ้าไม่หาย ให้พวกท่านจงดูธงของท้าวประชาบดี ท้าววรุณ ท้าวอีสาน ท่านจะหายกลัวได้ในทันที และกลับมีขวัญกำลังใจขึ้นมาได้ พระพุทธองค์ตรัสเล่าต่อไปว่า การดูธงของท้าวเทพทั้งสี่นี้ บางครั้งก็หายกลัว บางครั้งก็ไม่หายกลัว เพราะท้าวเทพทั้งสี่ยังเป็นผู้มีราคะ โทสะและโมหะ จึงยังกลัวอยู่ ทำให้ขวัญเสียหนีเตลิดเปิดเปลิงไปได้ ส่วนพระรัตนตรัยที่เธอทั้งหลายบูชาเคารพนับถืออยู่นั้น ทรงคุณพิเศษ ทรงอานุภาพ ทรงอภินิหารเกินกว่าท้าวเทพทั้งสี่นั้น เป็นดังธงชัยของเธอทั้งหลาย เมื่อเธอเจริญสมณธรรมอยู่ในป่าเปลี่ยวก็ดี โคนไม้ก็ดี เรือนว่างก็ดี หากเกิดความหวาดกลัวความสะดุ้งขึ้นมา เธอพึงระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ โดยภาวนาอิติปิโสภควา อรหังสัมมาสัมพุทธโธเป็นต้น เมื่อระลึกยึดหน่วงอยู่อย่างแนบแน่นแล้ว ความกลัวก็ดี ความสะดุ้งก็ดี ย่อมหายไปโดยพลัน เพราะพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ไม่มีราคะ ไม่มีโทสะ ไม่มีโมหะ จึงไม่กลัว ไม่สะดุ้ง ดังนั้นอานุภาพของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์จึงสามารถบำบัดความสะดุ้งกลัวได้
ท่านพระครูเล่าจบ พระบัวเหียวยกมือขึ้นพร้อมกล่าวคำสาธุและพรรณนาคุณพระรัตนตรัยว่าช่างวิเศษประเสริฐล้ำเลิศนัก จากนั้นจึงยกมือขึ้นประนมกราบเรียนพระเถระเจ้า ใช้คำพูดแบบเดียวกับท่านพระครูผู้เป็นอาจารย์ว่า กระผมอยากฟังท่านเล่าเรื่องการกู้ชาติขอรับ พระเถระเจ้ายิ้มน้อยๆแล้วเล่าว่า เป็นเรื่องที่ลำบากยากเข็ญอย่างที่สุด แต่เราก็ได้ทำสำเร็จ เพราะอาศัยพระพุทธานุภาพ พระธรรมานุภาพ และพระสังฆานุภาพ หากเราไม่ได้เป็นชาวพุทธที่เลื่อมใสในพระรัตนตรัยอย่างแท้จริง เราคงทำงานนี้ไม่สำเร็จ และเพราะเหตุนี้เองที่ทำให้เราเมื่อพบหลวงพ่อในป่า และท่านขอให้เราวางดาบและมารับกรรมฐานจากท่าน ซึ่งนั่นหมายถึงการสละพระราชสมบัติ ออกผนวดเพื่อเจริญพระกรรมฐาน เราจึงตัดสินใจทันทีมิได้มีการรั้งรอ เราได้เรียกให้สหายของเรามาพบ เพื่อมอบหมายภาระหน้าที่อันสำคัญให้ ซึ่งเราจะเล่าในภายหลัง ท่านอยากฟังเรื่องการกู้ชาติมิใช่หรือ ใครขอรับ พระบัวเหียวตอบ พระเถระเจ้าจึงเล่าต่อว่า เมื่อกรุงแตก เราเป็นผู้นำทหาร ตีฝ่าวงล้อมพม่าจากกรุงศรีอยุธยามาตั้งมั่นอยู่กรุงธนบุรี ตอนนั้นท่านเพิ่งเสียชีวิตใหม่ๆ ประโยคหลังพระเถระเจ้าพูดกับท่านพระครู ผู้ซึ่งรับว่า ขอรับ กระผมถูกศัตรูใช้กลศึกถีบลงน้ำแล้วฟันด้วยดาบจนศีรษะขาด มันเกิดขึ้นรวดเร็วเหมือนสายฟ้าแลบ ตอนนั้นผมคิดว่าเขาเป็นพม่า แต่พอคอขาดแล้วจึงได้รู้ว่าไม่ใช่พม่า แต่เป็นคนไทย พระเถระเจ้าต่อให้ว่า แล้วก็เป็นพระด้วย
เป็นเจ้าอาวาสวัดสังฆราชา
ท่านเอ่ยชื่อวัดที่ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งปัจจุบันอยู่ในตัวจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ครับ ผมรู้สึกสลดใจมาก เจ้าอาวาสรูปนี้ปาราชิก เพราะอยากเป็นกษัตริย์ เขาทรยศต่อชาติด้วยการเป็นไส้ศึกให้พม่า เขามีน้องชายเป็นแม่ทัพ เช่นเดียวกับกระผม เจ้าอาวาสก็คบคิดกับน้องชายว่า ถ้ากรุงศรีอยุธยาแพ้แก่พม่า เขาก็จะได้ขึ้นเป็นกษัตริย์ น้องชายเขาก็จะได้เป็นมหาอุปราช แล้วเขาก็จะแต่งตั้งรองเจ้าอาวาสที่ร่วมมือกับเขาเป็นแม่ทัพแทนน้องชาย เขาเป็นพระ แต่มีความโลภเสียยิ่งกว่าคฤหัสถ์ ท่านพูดตรงๆ ในอนาคต พระส่วนใหญ่ก็จะเป็นเช่นนี้ พวกเขาจะแข่งแย่งตำแหน่งกัน ถึงขั้นทำลายชีวิตฝ่ายตรงข้าม อีกไม่นานเธอจะได้เห็น หลวงพ่อในป่าพูดขึ้น แล้วเจ้าอาวาสรูปนั้นได้เป็นกษัตริย์อย่างที่ต้องการหรือเปล่าขอรับ พระบัวเฮียวถามพระเถระเจ้า เป็นคำถามที่ท่านพระครูรู้สึกว่า ศิษย์ของท่านซื่อจนเกินขอบเขต จึงตอบแทนพระเถระเจ้าว่า ก็ฉันเพิ่งพูดไปหยกหยกว่ากษัตริย์องค์สุดท้ายของกรุงศรีอยุธยา คือพระเจ้าเอกทัตแล้วเธอถามอย่างนี้ได้อย่างไร อ้อ จริงสิ ผมก็ฉลาดน้อยไปหน่อย ต้องขอประทานโทษหลวงพ่อด้วยนะครับ แต่ผมก็ยังอยากรู้ว่า เจ้าอาวาสรูปนั้นเป็นอย่างไรเมื่อกรุงแตก พระเถระเจ้าเป็นผู้ตอบว่า ถูกพม่าตัดคอทั้งพี่ทั้งน้อง ก่อนตัดคอพม่า บังคับให้เจ้าอาวาสสึกเป็นคฤหัสถ์ก่อน เพราะพม่าก็นับถือพระพุทธศาสนา จึงไม่อยากฆ่าทั้งพระเหลือง
ฟ้าฟ้าบันดาลให้เราผูกรักกันด้วยน้ำใจ เมตตาธรรม ค้ำจุนให้โลกสดใส ใช่หรือไม่นั่นคือจุดหมายใช่หรือไม่เรามีเยื่อใย ใช่หรือไม่พวกเราจีนไทยพี่น้อง เจียว ชี